อาชีพ Assassin นักฆ่าไร้เงา ปลิดชีพศัตรูสายฟ้าแลบ มี2คลาสให้เลือกเล่น Poison Blade Thunder Blade หนามคม โจมตี 4 ครั้งต่อเนื่อง สร้าง damage แก่ศัตรูด้านหน้าที่อยู่ในระยะ 6 เมตร หนามเลือด ใช้มีดสั้นสะสมพลัง แทงใส่เป้าหมายปัจจุบัน ระบำโซ่ สร้าง damage จำนวนมาก หลัง 0.5 วินาที สร้าง damage พร้อมล้มเป้าหมายทั้งหมดในระยะอีกครั้ง แดนเงา อัญเชิญสี่ร่างแยกเงา ขว้างมีดในมือใส่เป้าหมายในระยะ โซ่สะบั้น ระบำมีดเชื่อม สร้าง damage ธาตุสายฟ้าแก่ศัตรูรอบตัวเอง โจมตีเงา ถือดาบแทงไปที่เป้าหมาย ทะลุศัตรูสร้าง damage พร้อมทำให้มึนงง 2 วินาที เงาไว ลบผลควบคุมทั้งหมดของตัวเอง คุมขัง วาดดินเป็นคุก สร้าง damage พร้อมล้มเป้าหมาย 2 วินาที เงาหลบหนี อยู่กับที่ต่อเนื่อง 2 วินาที ช่วงระยะเวลา skill ต้านผลควบคุมทั้งหมด โซ่ผูกมัด ใช้โซ่ผูกมัดเป้าหมาย สร้าง damage ต่อเนื่องและทำให้เป้าหมายไม่สามารถกลิ้งได้ เงาแฝง เข้าสู่สถานะเงาแฝง สถานะนี้ศัตรูจะไม่สามารถพบหรือล็อกได้ มีด ปลิดชีพ รวบรวมกำลังทั้งหมดและปล่อยไปยังทิศทางเป้าหมาย เพื่อโจมตีปลิดชีพ วิญญาณ เผาเลือด ฟื้นฟู HP ที่ตัวเองสูญเสีย 10%และทุกวินาทีจะสูญเสีย HP จาก Max HP 1% ทำลายล็อกวิญญาณ ล็อกวิญญาณเป้าหมาย ลด damage เป้าหมายต่อตัวเอง 50%ฆ่า คุกเทพ อัญเชิญปีศาจ โซ่ปีศาจฉีกพื้นดินกลายเป็นเขตคุกเทพ ทำลาย ค่ายตัดขาด สร้างควบคุมและ damage พร้อมสร้าง damage ธาตุสายฟ้าต่อศัตรูรอบๆต่อเนื่อง ฆ่าทำลาย อัญเชิญปีศาจสร้าง damage ธาตุสายฟ้าจำนวนมากแก่ศัตรูด้านหน้า เล่นอาชีพ Assassin พร้อมกัน 24 สิงหาคมนี้